ที่นี่สถานีรถไฟบ้านนาขวางนะครับผมตรงนี้ก็มีแหล่งผลิตนาเกลือนะครับรถไฟวิ่งเข้ามาแล้วรถไฟมาจากสถานีบ้านแหลมนะครับ กำลังจะไปสถานีแม่กลองนะครับเนี่ยแล้วรถไฟมาแล้วเรากำลังรอขึ้นรถไฟคันนี้นะครับ ระยะทางสามสิบกว่ากิโลนะครับทั้งหมดสิบ เอ่อสิบสี่สถานีครับสี่สถานีใช้เวลาหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่านี่มาถึงครึ่งทางแล้ว นี่คือสถานีรถไฟ บ้านนาขวางนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นคันนี้นะครับ นี่ขึ้นคันนี้เลยสถานีรถไฟบ้านนาขวางนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมาก เฮ้ย โดโซโดโซโดโซนี่คือสถานีนะครับป้ายสถานีบ้านนาขวางนะครับเดี๋ยวเรากำลังขึ้นแล้วเฮ้ยโดโซโดโซ นี่นักท่องเที่ยวมาพอดีกำลังจะขึ้นกันแล้ว ขึ้นรถไฟแล้วโอเคいいね。はい。座ってください。よかったですね、椅子が。えー、ちょうどいい。おー。ちょうどいいですね。อ่าบรรยากาศก็อย่างนี้นะครับ นี่มีที่จับด้วยเหมือนรถไฟฟ้าเลย อันนี้บรรยากาศข้างในนะครับอันนี้ลูกค้าของเรานะครับมาทันเวลาพอดีเราโชคดีนะครับ ที่เราได้อ่าขึ้นขบวนนี้นะครับเรามาดักรอที่บ้านนาขวางเพราะวันนี้รถติดมาก อย่างนี้เราสบายละ เราไปทันแน่นอนเพราะว่า เอ่อเรานั่งรถไฟขบวนนี้ไปพอดีนะครับไปถึงสถานีแม่กลองเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับแต่ตอนนี้รถติดมากเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวสามวันนะครับวันหยุดยาวสามวัน เป็นวันมาฆบูชานะครับมีการหยุดชดเชยวันจันทร์ด้วยนักท่องเที่ยวออกจากกรุงเทพเยอะมาก นะครับบรรยากาศข้างในนะครับบรรยากาศข้างใน รถไฟเราก็นั่งเป็นครั้งแรกนะครับ นั่งเป็นครั้งแรกก็ไม่ถึงกับแน่นมากแต่ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรนะครับ เออนั่งแบบสบายมากเลยอ่ะชิลๆมากเลยบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้วันนี้โชคดีจริงๆนั่งสบายเลยครับลมพัดเย็นสบายเลย เราก็จะดูวิวไปด้วยนะครับ เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับบ้านนาขวาง อีกประมาณ ยี่สิบห้านาทีก็จะถึงสถานีปลายทางนะครับ ที่สถานีแม่กลองนะครับ ก็จะมีที่ยืนให้จับเหมือนรถไฟฟ้านะครับเป็นถ้าเกิดนักเที่ยวเยอะก็จะต้องยืนนะครับก็มีที่ให้จับเหมือนกันนะครับ ก็ นั่งรถไฟขบวนนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ <laughs> โชคดีมากเลยได้ที่นั่งด้วยแล้วก็มาทันพอดีนะครับเป๊ะๆเลย โอ้ <laughs> あ、ビデオ撮ってますよ。後でね、私の YouTube を放送します。 <laughs> 後で見ますよ。 <laughs> よかったでしょう。そうそう。ほらほら、後ろ見て。โอ้ บ้านเรือนไทยครับ บ้านเรือนไทย บรรยากาศภายในห้องโดยสารของ รถไฟขบวนนี้นะครับ บ้านแหลมไปถึงสถานีแม่กลองนะครับผมระยะทาง สามสิบสี่ กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง มีทั้งหมด สิบสี่ สถานี ค่าโดยสารเริ่มต้น สาม บาท ตลอดสาย สิบ บาทนะครับผม นี่มาถึงสถานีสถานีหนึ่งแล้ว駅の看板見ないですね。อันนี้ก็เป็นนาเกลือนะครับ ตอนนี้คือชาวบ้านที่เห็นสีขาวก็คือเกลือนะครับ เกลือที่ชาวบ้านเขาเอ่อทำเป็นเกลือแล้วเขาโกย โกยออกมาแล้วก็ตั้งเป็นกองเอาไว้เพื่อวัดขนาดว่ามีจำนวนปริมาณเท่าไหร่นะครับ ที่เป็นขาวๆนั่นคือเกลือนะครับผม อันนี้ก็คือการเตรียมพื้นที่ อันนี้เป็นโกดังเก็บเกลือนะครับ อันนี้ก็คือการเตรียมพื้นที่สำหรับเอ่อทำนาเกลือนะครับ เนี่ยตรงนี้เยอะมากเลยที่เป็นสีขาวๆอันนี้เป็นสีขุ่นๆนี่เริ่มเป็นเกลือแล้ว เนี่ยนี่ก็คือเตรียมน้ำกำลังเอ่อ กักเก็บน้ำนะครับ รอให้โดนแสงแดดแห้งนะครับ แห้งขึ้นมาก็จะกลายเป็นสีขุ่นขาวก็จะกลายเป็นเกลือ ตรงนี้เป็นนาเกลือที่ใหญ่โอ้ตอนนี้กำลังเก็บ เก็บเกลือพอดีครับ เนี่ย เนี่ยเกษตรกรกำลังทำเกลือฮะกำลังตกโกยเกลือกำลังเก็บเกลือพอดีนะครับ ตรงนี้ เนี่ยตอนนี้คือกำลังเก็บเกลือนะครับกำลังเก็บเกลือพอดีนะครับ เราเราโชคดีมากนะครับ นั่งรถไฟขบวนนี้ได้ผ่านการทำนาเกลือตลอดเส้นทางเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือนาเกลือนะครับ ชาวบ้านก็จะมีอาชีพทำนาเกลือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเตรียมการทำเกลือจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นาเกลือทั้งนั้นเลยเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นโกดังเก็บเกลือนะครับ โกดังเก็บเกลือ ก็จะทำได้เฉพาะหน้าหนาวกับหน้าร้อนนะครับ หน้าฝนจะทำไม่ได้ เพราะว่าฝนตกจะเปียกเกลือจะไม่แห้ง น้ำทะเลไม่แห้งก็ไม่สามารถทำเกลือได้นะครับ อันนี้ก็จะเก็บ ไว้เยอะเลยนะครับ อันนี้เราก็มาถึงทางเข้าสถานีแม่กลองแล้วนะครับ ก็จากนี้ไปอีกประมาณสามร้อยเมตรก็จะถึงสถานีแม่กลองนะครับ ตอนนี้ก็ ก็จะมี เนี่ยบรรยากาศภายในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รถไฟกำลังเข้าไปสู่สถานีแม่กลองนะครับ พอข้ามถนนนี้ไปจากนี้ไปประมาณระยะทางประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงสถานีแม่กลองแล้ว นั่งเที่ยวรอเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ นั่งเที่ยวรอเต็มเลยนะครับ นี่ นั่งเที่ยวรอเต็มเลยนะครับ บรรยากาศข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คนจะเยอะมาก โอ้บรรยากาศตื่นเต้นอบอุ่นเนี่ย คนเยอะมาก คนจะอยู่ใกล้อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย อยู่ใกล้รถไฟอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยจะชนรถไฟอยู่แล้วนะครับ อยู่ใกล้มากนะครับ เนี่ยจะชนรถไฟอยู่แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยวุดวิดอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห ห่างกันแบบ ไม่ถึงฝ่ามือนะครับ ใกล้มาก ใกล้ชิดมากนะครับ ดูให้ยืนกันใกล้อย่างนี้เลยนะครับ อ่า เนี่ยใกล้ชิดมากนะครับ จึงได้เรียกว่าตลาดร่มหุบนะครับ Train Market Railway Market นะฮะ แม่กลอง Market เดี๋ยวดูคนนะครับ เนี่ย คนยืนรอใกล้มากนะครับ เนี่ยก็จะใกล้ชิดอย่างนี้เลยนะครับ จะใกล้ชิดอย่างนี้เลย ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นมาก เห็นไหมคนจะอยู่ใกล้รถไฟแบบนี้เลยนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับนักท่องเที่ยวชอบมากนะครับ จะอยู่ติดกันเลยครับ ห่างกันไม่ถึงฝ่ามือนะครับ เนี่ยคนจะยืนอยู่ข้างๆนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูแต่คนนั่งแบบโอ้โหนั่งติดเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหใกล้มาก นะฮะคนนั่งรอกันห่างกันไม่ถึงฝ่ามือนะครับ ใกล้ชิดมากนะครับ มันเป็น Amazing ที่น่าตื่นเต้นมากครับ เนี่ยนะเป็นเสน่ห์ของที่นี่นะครับ ผ้าใบก็จะกาจะเก็บผ้าใบนะครับ เพื่อให้รถไฟวิ่งผ่าน เก็บสินค้า เก็บผ้าใบนะครับ เพื่อให้รถไฟวิ่งผ่าน แล้วหลังจากที่รถไฟผ่านไปแล้วผ้าใบก็จะกางเหมือนเดิมนะครับ มันเป็นภาพที่ตื่นเต้นมากนะครับ เนี่ยเนี่ยสินค้าจะอยู่ใต้รางรถไฟเลยนะครับ เนี่ยสินค้าจะอยู่ชิดกับรางรถไฟเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ตลาดร่มหุบนะครับ Train Market นะครับแม่กลอง Market Railway Market นะครับ ตลาดร่มหุบนะครับ โอ้โหสุดยอดประทับใจทุกเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มกันรถนะครับ เยอะมากนะครับ เป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวนะครับ เนี่ยดูสินค้านะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ อยู่ติดกับตัวรถไฟเลยนะครับ ห่างกันไม่ถึงฝ่ามือนะครับ ใกล้มากนะครับ เออทุกคนก็จะตื่นเต้นมากนะครับ ใกล้ชิดมากนะครับ เดินเกือบชนกับรถไฟเลยนะครับ ดูดิครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ตลาดร่มหุบนะครับ ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งต่อตาเฝ้ารอแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ผม ถ่ายรูปกับรถไฟนะครับ เนี่ย ทุกคนจะชอบมากนะครับ
เขาเห็นเราตอนนั่งรถกับเขาอยู่เขาก็ดีใจกับเรา
เนี่ยดูดิครับ ใกล้ชิดขนาดไหนก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ใกล้ชิดมากนะครับ ระยะทางช่วงนี้ประมาณสามร้อยเมตร เนี่ย เนี่ยดูสินค้านะครับ อยู่ใต้ท้อง รถไฟเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดตื่นเต้นมากครับ เนี่ยต้องเอาผ้าคลุมสินค้าไว้นะครับ เนี่ยดูดิครับ ดูสินค้ากับนักท่องเที่ยวนี่จะอยู่ติดกันเลยนะครับ มันเป็นภาพที่ตื่นเต้นมาก แล้วก็เป็นที่นิยมมากนะครับ ตลาดร่มหุบนะครับ สถานีรถไฟแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ผมโอ้ยดูดูดูคนมายืนรอสิครับ ดูสิครับ นี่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 เป็นยังไงเป็นยังไงดูดูดู คนมายืนรอเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ คนมายืนรอ เห็นไหมครับ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวที่ยืนรอเขาก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาบนรถไฟเพื่อจะถ่ายรูปเล่นหรือเดินเล่นบนรถไฟนะครับ ส่วนผู้โดยสารก็จะลงไปนะครับ ก็จะจอดตรงนี้อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขากลับก็จะออกไปเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ขากลับออกไปนะครับ จะรถไฟจะจอดอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม จอดแล้ว อาส่งก็จะได้หมด